สวัสดีครับทุกคน วันนี้ leo จะมาพามาทำ Skibidi Toilet G-Man 4.0 ไปดูกันเลย Let's go. ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ G-Man Toilet 4.0 ไปดูกันเลย นี่คือ G-Man 4.0 ก็นั่นแหละฮะ คือ G-Man Toilet 4.0 สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะหมดเวลาแล้วล่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ให้ด้วย บายบาย